ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาอัดคลิปอีกครั้งนะครับ ถือว่าเป็นการกลับมาที่ สุดยอดมากๆ วันนี้เราก็อุ๊ย <laughs> คลิปนี้เร็วจริง ลืมเตรียมตัวมาอัดคลิปพอดีตื่นเต้นเกิน ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวโหมดแบริออนในก้าวหางก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลย ก็ พอดีว่า พี่ <laughs> โอ้ย คือเกมนี้มันอัปเดตนะอัปเดตมาไกลมาก ซึ่งโหมดแบริออนก็สามารถใช้ได้แล้ว สัตว์หางจะไม่หายนะครับ เหมือนไปก๊อปเขามา <laughs> ไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะส่วนมากรู้แล้วแหละแต่ผมแค่แบบ อยากทำ เฉยๆนะครับ ก็ 2,000 มัตเตอรี่นะครับ โอ้โห บอกเลยฟาร์มนั้นมาก ก้าวหางก็ วิธีแปลงเป็น พูดก็น่าจะเคยในเห็นคลิปผมบ้างแล้วแหละ บ้างแล้วแหละ ว่า เทนทัชั่น นี่โหมดแบริออน สุดยอดเลย ซึ่งมันกิน MD ทีละ 80 80 เอ้ย 40 40 นะครับ ก็นับว่าเยอะอยู่ ซึ่งเวลาวิ่งมันจะมาลดนะ เรามาดู skill กันเลยแล้วกันนะ เริ่มแรกกดตัว Z ก็จะเป็นการอัญเชิญบอสสัตว์หาง แล้วเราก็จะปาลูกบอลสัตว์หางคู่ไปนะฮะ บอสนี่ก็ก้าวหาง ตอนแรกมันบั๊กมันตีไม่ได้เลยแต่ตอนนี้มันตีได้ละ สุดยอดเลยตีขอนไม้ด้วยนะ <laughs> โอ้ย มือลั่นชอบรับ quest นะทุกคน ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ skill แรกก็จะเชิงประมาณนี้นะครับ ใช้ไป แป๊บๆก็หาย มีการ์ด Z ไหมเรามาดูกันนะฮะ มีนะฮะ ก็คือเป็นการ เสก ก้าวห่างออกมา อุ๊ย จมดินด้วย ก็เหมือนเดิมนะ skill นี้ skill Q ก็จะเป็นการทำให้ มันออกมาเดินเหมือนกัน โอ้โห สุดยอดเลย ก็ถือว่า peak ใน peak นะฮะ แล้วการโจมตีธรรมดาจะเป็นยังไงกัน มาดูกันเลย ก็จะประมาณนี้นะฮะ มีเอฟเฟกต์สีฟ้าๆด้วย ก็ประมาณนี้ครับ แต่พอโหมดหายเราจะใช้ โหมดนี้ไม่ได้เป็นเวลา 10 นาทีเลยนะครับ ถือว่าเยอะจัด เยอะแต่ก็คุ้มนะกับการที่ได้มันมา ระหว่างรอโหมด ก็ stat ผมก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank S3 แล้วนะฮะ ไว้ ประมาณนี้ stat ก็รวมๆกับ อันนี้ stat รวมๆ 9,500 หมด ถือว่าเป็นโหมดที่แรงนะฮะ คุ้มค่ากับการที่ได้มา ใช้เสร็จปุ๊บ 10 นาทีถึงจะใช้ใหม่ได้ เยี่ยมจริงๆนะฮะ เราไป คาถาต่อไปกัน ก็ช่วงนี้ก็เสียงมีปัญหานะครับ ไฟล์เสียงมีปัญหา ผมจะมาบรรยายต่อนะครับ นี่ก็คือ คาถานารุมากินะครับ จะรีวิว คือผมเสียดายมาก คือช็อตเนี้ย เสียงมันได้มีปัญหาซะก่อนอะ ผมเศร้ามากเลยเว้ย <sighs> ทำยังไงดีนะ ก็เลยต้องมานั่งอัดเสียงอะครับ นารุมากิ ตอนนี้ผมก็กำลังเลื่อน หานารุมากินะครับ แต่ก็เจอแล้วครับ แต่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ดันหลุดซะก่อนนะทุกคน <laughs> โคตรแย่เลย แล้วผมก็มาเริ่มใหม่ ผมจะบรรยายเป็น skill ไปนะครับ โอกาส 1/200 นะ นารุมากิ ตอนนี้ผมก็เหมือนกำลัง skill แรกก็จะปล่อยกระสุนวงจักรคู่ไปยังศัตรูนะครับ สามารถ warp ด้วยได้ด้วยถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆกันมากนะ ต่อไปก็จะเป็น skill ดาวกระจายวงจักร2คู่นะครับ ก็คือ4มือนั่นเอง ตอนแรกเขาจะแบบปาดาวกระจายวงจักรสองลูกไปด้านหน้า แล้วหลังจากนั้นอีก2ลูกก็จะแบบพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ใส่เลยนะครับ ผม <laughs> บรรยายไม่ถูก <laughs> ต่อไปก็จะเป็น บอลสัตว์หางนะฮะ ซึ่ง skill 3ที่เป็นบอลสัตว์หางนี้มันจะมีแค่4ลูกเท่านั้นครับ นี่ดูจากภาพก็น่าจะเห็นแล้วนะ เอฟเฟกต์ก็นับว่าอลังการใช้ได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นโหมดนะฮะ ก็คือโหมดนี่ผมจะแบบ ผม จะเปิดโหมดแล้วก็รีวิวนะฮะ ไปทีละ skill ซึ่งผมจะรีวิว skill เดิม ซึ่ง skill VB C ก่อนเลย เรียกเป็นแบบนี้นะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น skill 1 2 3 นั่นแหละ เพราะจะ test นะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะ skill 2 ก็ ปาดาวกระจายเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ damage จะเพิ่มขึ้น แค่แบบ react ให้คนดูกันนะฮะ ใช้คำถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปก็ skill 3นะฮะ ต่อไปก็ผมจะใช้ skill Q หรือเปล่า น่าจะ Q นี่ก็จะปล่อยกระสุนวงจากบอลยักษ์คู่ไปพุ่งไปหาศัตรูนะฮะ อันนี้ก็คือ skill Q แบบธรรมดานะฮะ อย่างเช่น ก็ประมาณนี้แบบ cooldown อยู่อะ แล้วผมก็กด Q แล้วต่อไปก็จะเป็นการโจมตีแบบ normal นะฮะ ก็คือการโจมตีแบบธรรมดา ก็ประมาณนี้ damage แรงอยู่นะ พูดไปเล่นไป ต่อไปก็จะเป็น skill เขาเรียกว่า คลิก ถ้าในคอมก็คลิกขวา C แต่ ในโทรศัพท์ก็กาด C นะฮะ ติดปากและคำนี้ ก็จะเป็นการเสกก้าวหางมาปา กระจายวงจาก ยักษ์ใส่ศัตรูนะฮะ damage แรงใช้ได้เลยแหละ ต่อไปผมก็จะ ทำสิ่งที่เรียกว่า อัดเองลืมเอง <laughs> สุดยอดเลยผมเนี่ย อัดเองลืมเอง อ๋อ stat ก็คือแบบมันจะให้ stat เท่าไหร่นะครับ ก็ค่านินจะ 2,600 ค่า ชิ 2,500 ค่าไทย 3,000 ส่วนเลือด 2,700 นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย